ใครที่กำลังมองหาครับรถกระบะ สี่ ประตูครับยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับสภาพนางฟ้าครับจากหน่วยงานปลดระวางกับเลขไมล์แค่หลักหมื่นต้องคันนี้ครับ Toyota Revo ครับ สองจุดสี่ อี ครับ Prerunner Double Cab รถปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆครับจากหน่วยงานปลดระวางนะครับ ในส่วนของตัวโชว์รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าครับที่เป็น multi-reflector ครับมีไฟตัดหมอกคู่ล่างแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานขนาดขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับพร้อมกับยางครับ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระจกมองข้างเป็นงานปรับพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับพร้อมภายในครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้าวาแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงาน รถหน่วยงานจากปลดระวางนะครับกับเลขไมล์แค่หลักหมื่น ข้อดีของตัวรถหน่วยงานปลดระวางครับสามารถตรวจสอบครับแหล่งที่มาที่ไปได้ครับมีการเข้าเช็คประวัติศูนย์นะครับเล่มของเราไม่มีการชำรุดสูญหายนะครับหรือว่าของการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะครับภายในมาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายนะครับมีเครื่องเล่นของตัว ซี ดี สอง ดินนะครับพร้อมแอร์เบโนนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับหก สปีดนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติหก สปีดครับไว้ใช้งานนะครับห้ามพลาดรับชมดูกับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวให้ดูให้ละเอียดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้ง เพชรยนต์รถกระบะมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้ง เพชรยนต์รถกระบะมือสองด้วยครับวันนี้ครับเราอยู่ที่โกดังสามครับของทางสาขาหนึ่งครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับอีกเช่นเคยนะครับ ด้านหน้านะครับวันนี้เรามีรถกระบะครับสี่ประตูยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดครับสภาพนางฟ้าครับถือว่าเป็นกระบะสี่ประตูครับยอดนิยมนะครับกับเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับรุ่น E นะครับกับรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆจากหน่วยงานปลดระวางต้องคันนี้ครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อี ครับ Prerunner Double Cab รถปี สองพันสิบแปด รถสภาพนางฟ้าจากหน่วยงานปลดระวางกับเจ้าของแค่เดียวกับเลขไมล์ครับแค่ เจ็ดหมื่น กับราคารถขับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติหกสปีดสภาพนางฟ้าจากหน่วยงานปลดระวางครับไว้ใช้งานครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้ง เพชรยนต์รถกระบะมือสองนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับคันนี้ในส่วนของตัวโฉมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นของตัว E นะครับปรับรถปี สองพันสิบแปด ครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าครับที่เป็น multi-reflector ครับตัดด้วยสกินงานด้านในครับที่เป็นงานสี silver โครเมียมนะครับโคมแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับต้องมีโลโก้หรือแบชของตัว Hilux ครับของตัวด้านข้างของตัวงานโคมสภาพโคมนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยคราบเหลืองนะครับโคมใสๆเดิมๆนะครับจากโรงงานพร้อมกระจังด้านหน้านะครับโฉมมาหน้าเช้งครับกระจังด้านหน้าครับเป็นงานแผงรังผึ้งครับสี gloss black เอาเงาพร้อมตัดด้วยงาน ลายโครเมียมสกินงานด้านข้างครับที่เป็นงานสี silver โครเมียมแบตตัวตัวของตัวโลโก้โตโยต้าตรงกลางครับยังอยู่ชัดเจนครับโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆนะครับจากโรงงานคันนี้มาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกด้านหน้าครับทั้งสองฝั่งครับตัดด้วยสกินงานครับสี gloss black ขอบด้านในครับเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูล้ำสมัยและพรีเมียมมากขึ้น กระจังด้านหน้าครับแผงรังผึ้งครับพลาสติกครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานทะเบียนครับที่เป็นหกกไก่สอเสือหกเก้าห้าแปดครับของกรุงเทพมหานครนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติหกสปีดครับสภาพนางฟ้าจากหน่วยงานปลดระวางคันนี้ครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ต่อมาในส่วนตรงงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับให้ดูนะครับไม่มีริ้วรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงครับคมๆสวยๆเลยคันนี้ทั้งสองฝั่ง ในส่วนของตัวโครงสร้างครับรถยนต์ของเราครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับรถทุกคันของเราคัดเกรดคัดคุณภาพครับคันนี้เป็นรถจากหน่วยงานปลดระวางข้อดีของตัวรถหน่วยงานปลดระวางครับสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ครับเล่มของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับหรือการชนโครงสร้างเดี๋ยวผมทำการเช็คประวัติศูนย์ของคันนี้ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบกระจกด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับแม็กหกก้านน็อตหกรูนะครับแม็กสภาพเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ห้าครับของการผลิตยางคันนี้ สภาพยางเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับด้านหน้ามาพร้อมกับงานเบรกดิสนะครับความลึกของตัวดอกยางครับยังสามารถใช้งานได้อีกครับ สองถึงสาม ปีเลย รายละเอียดของตัวงานโช้คด้านหน้านะครับแห้งๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกกับการยึดติดของตัวหมุดยังมีเหมือนเดิมบังโคลนด้านหน้ามีให้อาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบครับผมทำการทำสปาชำระล้างครับช่วงล่างครับ refurb ภายในเก็บรายละเอียดของตัวงานรถครับแล้วก็ล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ในส่วนตัวงานกระจกมองข้างครับกรอบงานเป็นสี silver นะครับโครเมียมครับมีรายละเอียดตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกระจกพับเป็นไฟฟ้านะครับพร้อมโลโก้หรือแบชของตัวให้ลักของตัวด้านข้างครับมีให้เหมือนเดิมทั้งสองฝั่ง กระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับต้องมีโลโก้ของตัวโตโยต้านะครับคันนี้ภาษีพรบเรารอดูแลให้ถึงปีหกเจ็ดนะครับคันนี้จะหมดวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมครับสองห้าหกเจ็ด งานฟิล์มคันนี้ติดตั้งมาแล้วครับด้านหน้าครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมงานบันไดติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งแล้ว ด้ามจับงานประตูครับเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับกระจกมีระบบของตัวครับป้องกัน auto alarm ให้พร้อมนะครับการการโจรกรรมบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้าง กระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานครับประตูทั้งสี่บานผมทำการตรวจสอบเช็คกันแล้วนะครับคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับกระจกเดิมๆจากโรงงานด้านในมาพร้อมกับงานพลาสติกครับสีดำขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงาน trim ครับสีบรอนซ์มีวัสดุ soft touch ด้านข้างครับที่เป็นเบาะผ้าหุ้มนะครับกระจกลดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ประตูทั้งสี่บานเหมือนกัน ในส่วนตัวประตูด้านหน้านะครับมาพร้อมกับงานไฟทับทิมครับด้านหน้าของตัวแผงประตูตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับจากโรงงานลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับคันนี้ถ้ามีรอยเปื่อยแล้วรอยฉีกขาดผมทำการเปลี่ยนลูกยางใหม่ให้ให้ดูรอยเม็ดอาร์คนะครับกลมๆนะครับเดิมๆนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายของตัวแผงประตูหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับหรือการถอดของตัวงานชุดประแจครับงานสีเดิม body เดิมนะครับหัวในด้านในหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ ด้ามจับงานบุคคลขึ้นด้านหน้านะครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับให้ดูรอยโครงสร้างของตัวรอยเม็ดอาร์คครับคันนี้ลูกยางขอบประตูยัง ยังแน่นๆอยู่นะครับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตทำการดึงให้ลูกค้าดูนะครับรอยโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค marking นะครับเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับทางด้านบนนะครับแล้วก็งานของตัวด้านข้างครับผมทำการถอดให้ดูรอยเม็ดอาร์ค marking เลย ข้อดีของรถหรืองานครับที่ผมบอกไปครับสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปครับมีการเข้าครับเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับคันนี้เรามีทีมงานครับตรวจสอบเช็คในส่วนตัวรายละเอียดของตัวรถครับสองร้อยกว่าจุด ในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวงานเสา บีหัวน็อตไม่มีรอยขยับครับทางด้านบน และก็งานของตัวด้านข้างนะครับด้านในมาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับรุ่นของตัว E เบาะผ้าตัดด้วยงานตะเข็บด้ายครับสีขาวเบาะปรับเป็น manual สภาพเดิมๆสวยๆข้อดีของตัวเบาะผ้านะครับจะไม่ร้อนกรณีที่ตากแดดเหมือนตัวเบาะหนังนะครับแต่ถ้าลูกค้าใช้งานไปเรื่อยๆนะครับสามารถทำการหุ้มเบาะหนังเพิ่มเติมได้ ต่อมาในส่วนตัวงาน scuff plate ด้านข้างนะครับมีให้นะครับเป็นงานพลาสติกครับสีดำนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับรายละเอียดของตัวแผงประตูด้านหลังนะครับ ด้ามจับงานประตูเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานประตูทั้งสี่บานด้านหลังครับมาพร้อมงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับมีวัสดุ soft touch ครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้เหมือนกันทั้งประตูทั้งสี่บานแต่ประตูด้านหลังครับจะมีปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะครับกรณีที่มีเด็กมานั่งมาด้วยนะครับเพื่อป้องกันการอันตรายจากการที่จะทำการเปิดจากภายด้านในออกมาตะเข็บซิลิโคนเดิมๆรอยเม็ดอาร์ค marking ของตัวแผงประตูเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีการชนโครงสร้างนะครับหรือพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้มากันเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ครับกับราคารถที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ต่อมาโครงสร้างของตัวประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับรอยหัวน็อตไม่มีรอยขยับหรือรอยขอดของตัวชุดประแจนะครับรอยโครงสร้าง body เสาเดิมๆนะครับด้ามจับงานบุคคลขึ้นด้านหลังครับมีให้ทั้งสองฝั่ง รอยรายละเอียดของตัวโครงสร้างของตัวรอยเม็ดอาร์ค marking นะครับเดิมๆจากโรงงานทางด้านบนนะครับแล้วก็งานของตัวด้านงานด้านข้างเม็ดอาร์ค marking กลมๆเดิมๆไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำเลยครับหรือการกลับสีครับหรือเล่มชำรุดสูญหาย ต่อมาในส่วนตัวเบาะด้านในนะครับได้เป็นงานเบาะผ้านะครับมีหมอนรองคอให้สามตำแหน่งนะครับพร้อมสาย safety belt ให้สามจุด มีที่วาง แขนนะครับแล้วก็มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับคอนโซลตรงกลางให้สามารถทำการครับพับเบาะขึ้นนะครับใช้พื้นที่ครับของตัวแถวสองนะครับในการขนของสัมภาระนะครับที่ไม่ต้องการให้เปียกแดดเปียกฝนนะครับสามารถบรรทุกของกระเป๋าเดินทางได้สองใบครับ รายละเอียดของตัวด้านในครับรองรับของตัวครับ ISOFIX ครับให้สองจุดนะครับด้านในของตัวงานเดี๋ยวผมทำการนั่งให้ดูนะครับว่าพื้นที่ครับของตัวด้านหลังครับยังพื้นที่ใช้สอยของตัวด้านหน้านะครับไม่ติดมากคอจิงโจ้ครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับกับที่แขวนของรับน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมทั้งสองจุดครับงาน headroom นะครับเดิมๆสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื้อนของตัวงาน headroom นะครับ ด้ามจับงานของบุคคลด้านหลังครับมีให้สองฝั่งครับพร้อมไฟคอนโซลตรงกลางให้พร้อมนะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆกระจักสวยงามปลดระวางกับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้กับ Toyota Revo ครับ สองจุดสี่ อี ครับ Prerunner Double Cab ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซียวเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมตามเบอร์นี้ได้ ต่อมาในส่วนตัวแม็กด้านหลังนะครับสภาพเดิมๆแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับไม่มีรอยฟุตบาทนะครับพร้อมกับยางปีใหม่เลยของ Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซีดียางหน้ากว้างคันนี้อยู่ที่ สองหกห้า นะครับความหนาอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับเป็นยางของตัว อาร์ สิบเจ็ด ครับรายละเอียดของตัวปียางครับอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ ล้อครับผมทำการตรวจสอบเช็คให้แล้วด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดัมนะครับรอยแคสซีโครงสร้างสภาพเดิมๆไม่มีการตัดต่อครับเกิดการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังมีชัดเจนเหมือนเดิมพร้อมบังโคลนด้านหลังมีให้แล้วความลึกของตัวดอกยางนะครับทั้งสี่ล้อครับผมทำการครับเช็คให้แล้วนะครับคันนี้ยังสามารถใช้งานได้ สองถึงสาม ปีเลย ต่อมาสติ๊กเกอร์ของตัวงานด้านข้างครับของตัว Prerunner ครับนี่คันนี้มีติดตั้งให้แล้วพร้อมนะครับรายละเอียดของตัวงานไฟด้านหลังครับมาพร้อมกับงานหลอดไส้ทั้งสามหลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มแล้วก็งานของตัวไฟถอยสภาพโคมเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับพร้อมโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้าด้านหลังชัดเจนอยู่เหมือนเดิมครับด้ามจับงานท้ายนะครับเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามของตัวงานด้านล่างด้านท้ายของตัวหลังกระบะโทษทีครับ ต่อมาโลโก้ของตัว Hilux ของตัว Type E นะครับมีให้นะครับโลโก้ของตัว Hilux Revo ครับมีอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับมาพร้อมกับกันชนท้ายครับที่เป็นงานพลาสติกสีดำขึ้นรูปตัดด้วยงานสี silver โครเมียมนะครับ ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่ครับคันนี้มีให้ให้ดูงานช่วงล่างนะครับไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวในตัวงานช่วงล่างนะครับแหนบเดิมๆสภาพเดิมๆสวยๆคันนี้เดี๋ยวก็ส่งมอบผมทำการชำระล้างช่วงล่างนะครับทำสปาครับรถคันนี้ให้อีกหนึ่งรอบนะครับก่อนให้ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ในส่วนของตัวด้านหลังครับมาพร้อมกับงานเซ็นเซอร์ด้านหลังครับสองจุดครับด้านกันชนท้ายนะครับมีติดตั้งให้แล้วนะครับสองจุดรายละเอียดของตัวด้านหลังของตัวแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีริ้วรอยของตัวการใช้งานหนักๆนะครับดูจากสภาพของตัวงานแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีริ้วรอยของการลากของหรือการบรรทุกของหนักๆครับด้ามจับยึดของมีให้สี่จุดนะครับด้านซ้ายสองจุดนะครับด้านขวาสองจุดนะครับรอยโครงสร้างครับของตัวงานด้านหลังท้ายของตัว กระบะนะครับ ซี แอล ครับเพจยังอยู่ชัดเจนหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับทั้งฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ซี อาร์ ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมให้ดูท้ายของตัวงานหลังกระบะนะครับรูเจาะกลมคมสวยๆรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับคันนี้ เป็นรถจากหน่วยงานปลดระวางครับของเราครับมีเลขไมล์หกหมื่นอยู่อีกหนึ่งคันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติสภาพนางฟ้าไว้ใช้งานคันนี้นะครับโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ต่อมางานสติกเกอร์ของตัวด้านขวานะครับอาจจะมีการลอกไปบ้างอยู่ผมทำการติดตั้งครับแปะให้ลูกค้าให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับแต่ให้ดูรอย body ของตัวงานสีด้านข้างนะครับไม่มีการชนโครงสร้างของตัวงานด้านข้างนะครับ body เดิมสีเดิมนะครับริ้วรอยผมทำการเก็บงานริ้วรอยสีให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ต่อมาแม็กด้านหลังครับฝั่งขวานะครับสภาพแม็กเดิมๆนะครับไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดรัมนะครับพร้อมกับยาง Bridgestone ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทั้งสี่ล้อความลึกของตัวดอกยางครับยังสามารถใช้งานได้ยาวๆรอยแคสซีโครงสร้างครับเลขของตัวแคสซีครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมครับซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมบังโคลนด้านหลังมีให้งานบันไดมีติดตั้งให้แล้วทั้งสองฝั่ง ต่อมาในส่วนของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับ ให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างของตัวงานด้านข้างนะครับเล่มของเราไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ไม่มีการกลับสีหรือกอไม้แน่นอนนะครับรถสภาพเดิมครับจากหน่วยงานปลดระวางคันนี้ ในส่วนของตัวรถหน่วยงานปลดระวางนะครับคันนี้มีสัญญาของการใช้งานครับอยู่ที่ห้าปีนะครับ คันนี้ครับถือว่าใช้งานน้อยมากๆกับเลขไมล์แค่เจ็ดหมื่นนะครับโครงสร้างของตัวงานไม่อาร์คมาร์กิ้งแผงประตูกลมๆนะครับเดิมๆทางด้านบนนะครับและก็งานของตัวด้านข้างครับ ผมทำการแกะให้ดูละเอียดเลยคันนี้ให้ดูโครงสร้างงาน body เดิมสีเดิมนะครับเบาะด้านในเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวแม็กด้านหน้าของตัวด้านหน้าฝั่งขวานะครับแม็กสภาพเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับให้ดูริ้วรอยของตัวแม็กเลย สภาพแม็กเดิมๆสวยๆเลยมาพร้อมกับงานแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วด้านหน้าเบรกดิสด้านหลังเบรกดรัมยาง Bridgestone ทั้งสี่ล้อปีสองพันยี่สิบเอ็ดโช้คด้านหน้าแห้งๆครับเดิมๆจากโรงงานนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับโลโก้หรือแบชของตัว Hilux มีให้ ในส่วนของตัวของตัวกุญแจนะครับจะได้กุญแจนะครับที่เป็น SWAT key นะครับหรือกุญแจรีโมทกุญแจดาบนะครับมีให้สองดอกด้ามจับงานประตูเป็นงานสี silver โครเมียมเช่นกัน แผงประตูด้านข้างครับมาพร้อมกับกระจกมองข้างครับที่เป็นปรับพับไฟฟ้าครับปรับเลนกระจกได้มีระบบของตัว central lock ครับล็อกกระจกครับ one touch auto นะครับจะได้ในส่วนของตัว ประตูบานบุคคลที่ขับนะครับ ทำการเปิดให้ดูนะครับ เป็น one touch auto นะครับบานบุคคลที่ขับฝั่งซ้ายครับจะเป็นขึ้นลงครับ manual ปกตินะครับ ในส่วนของอะไรตัวของตัวที่วางขวดน้ำนะครับแก้วน้ำนะครับมีให้โครงสร้างงานเสา A ฝั่งขวาหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับโครงสร้างเดิม body เดิมสีเดิมนะครับ กับรถคันนี้ครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E ครับ Prerunner Double Cab รถปี สองพันสิบแปด สภาพเดิมๆจากหน่วยงานแค่ปลดระวางกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับ หรือแอดไลน์หาผมไม่ได้ โครงสร้างของตัวงานด้านข้างนะครับ ให้ดูเลยริ้วรอยนะครับ ของตัวรอยเป็นอาร์คกลมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ งานเสา บีครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับทั้งด้านบนและด้านข้างนะครับสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางนะครับ มีให้นะครับ ด้านในมาพร้อมกับงานปรับเป็น manual ครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับหุ้มด้วยงานหนังนะครับ มีระบบของตัวแอร์แบ็กด้านหน้าให้ สาม จุดนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ มีให้ ต่อมาในส่วนตรงการของตัวพวงมาลัยนะครับ มีระบบของตัว display ครับเช็ค onboard ของตัวหน้าจอด้านหน้านะครับ รายละเอียดของตัวงานพวงมาลัยครับ สามารถทำกับปรับได้นะครับสี่ระดับครับขึ้นลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวรายละเอียดครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการให้ดูหน้าปัดของตัวไมล์ก่อนนะครับ ว่าคันนี้นะครับ เลขปัดหน้าไมล์ครับอยู่ที่เท่าไหร่ หน้าปัดไมล์คันนี้ครับอยู่ที่เจ็ดหมื่นครับสองร้อยครับสี่สิบห้านะครับ ทางเราครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอออกมาครับ ข้อดีของหน่วยงานปลดระวางครับที่ผมบอกไปครับ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ครับ มีการเข้าเช็คศูนย์ตลอดครับทุกระยะนะครับ ไม่มีเล่มชนสูญหายหรือการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับ กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะครับ จะได้เป็นงานปรับ manual นะครับ มีไฟตัดหมอกครับ สามารถปรับได้จากทางด้านในเลย ฝั่งซ้ายครับที่ปัดน้ำฝนมีให้เหมือนเดิมนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูล้ำสมัยมากขึ้นครับตัดด้วยงาน trim นะครับ ที่เป็นงานสีเทาสวยๆ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างครับ มีให้คอนโซลด้านหน้าพลาสติกขึ้นรูปนะครับ มีปุ่มของตัวไฟปุ่ม Emergency Light นะครับ ตัดด้วยงานสีเทาด้านหน้าครับ พร้อมเครื่องเล่นของตัว ซี ดี สอง ดินนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดให้ดูเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นดีๆครับเสียงชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตปิดสักครู่นะครับ แอร์เป็น manual นะครับ มีโลของตัวไล่ฝ้าดึงลมภายในภายนอก port ของตัว Power ครับ มีให้สอง port นะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำสองล็อกพร้อมกับระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็นหก speed นะครับ สามารถเล่นระบบของตัว manual ได้นะครับ ระบบของตัวสปอร์ต Eco Mode มีให้ Power Mode มีให้ครับ ที่วางของเล็กๆน้อยๆกับเบรกหนึ่งมือนะครับ ที่เป็น manual งาน U-box ตรงกลางเป็นวัสดุที่เป็นผ้าหุ้มครับเดิมๆสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ U-box ด้านในข้างๆเดิมๆคอนโซลด้านหน้า มาพร้อมกับระบบของตัว cool box ให้พร้อมนะครับ เกตเอ็นชักเดิมๆ ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวเล่มครับคู่มือการใช้งานครับมีให้ครบนะครับ book service มีให้ครบรถสภาพเดิมๆสวยๆกับรถปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้จากหน่วยงานปลดระวาง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับกับราคานี้เลยอยู่ที่ ห้าแส สี่หมื่นนะครับ เก้าพัน บาทครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับทุกอาชีพสามารถเอารถได้ครับ ในส่วนของตัวแผงบังแดดนะครับด้านข้างนะครับมีกระจกให้นะครับด้านข้างนะครับที่ใส่แว่นตานะครับมีให้ไฟคอนโซลนะครับด้านหน้ามีให้สองจุดนะครับ ต่อมาแผงบังแดดของบ้านบุคคลที่ขับนะครับมีไม่มีกระจกให้นะครับกระจกมองหลังครับเป็นตัดแสง manual ปกตินะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆเลยคันนี้กับกระบะสี่ประตูครับจากหน่วยงานปลดระวางกับเลขไมล์แค่หลักหมื่นถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้ามาดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องรถด้วยกันครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับดีเซลครับยอดนิยมครับขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับสิบหก วาล์วครับสี่สูบเรียงครับคันนี้ขุมกำลังแรงม้าของเขาครับมาพร้อมกับกำลังแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับรายละเอียดของตัวงานเครื่องยนต์ครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนของตัวงานเครื่องยนต์นะครับให้ดู detail ของตัวงานเครื่องยนต์นะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ mark สีแต้มสีนะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับไม่มีการดัดแปลงงานเครื่องยนต์หรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์ภายในนะครับ งานฝากระโปรงนะครับให้ดูริ้วรอยของตัวหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับถ้าถอมผมผมลอกเลยมีถอดแต่ให้ดูเหลี่ยมสันของตัวหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันของตัวชุดประแจนะครับรอยเม็ดอาร์ค marking ตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับมีให้ฝากระโปรงด้านหน้านะครับเม็ดอาร์ค marking spot เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ของตัวข้อควรระวังนะครับมีอยู่ชัดเจนนะครับงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับ scuff plate โตโยต้ายังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ ชุดเบรก เอ บี เอส ครับมีให้ระดับของตัวน้ำมันเบรกครับคันนี้อยู่ตามระดับสเปคปกตินะครับคานด้านหน้ารูเจาะกลมคมสวยๆคันนี้ ให้ดูนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการแถดถอดของตัวแผงหม้อน้ำด้านหน้านะครับ scuff plate อาร์ ยังอยู่ชัดเจนนะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆสวยๆคันนี้ scuff plate L อยู่นะครับเหมือนเดิมชัดเจนรูเจาะคมกลมสวยๆเลยฝั่งขวาสติ๊กเกอร์ของตัวมกครับยังอยู่เพจของตัว Toyota ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่คันนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ลูกค้านะครับถ้าแบตเตอรี่เกินครับหกเดือนผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างครับห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบครับเราดูแลหลังการขายครับหนึ่งเดือนครับสามสิบวันเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับและก็แบตเตอรี่ถ้าลูกค้ามีปัญหาครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติหกสปีดครับสภาพนางฟ้ายอดนิยมคันนี้จากหน่วยงานปลดระวางกับเลขไมล์แค่จัดเจ็ดหมื่นนะครับกับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อี ครับ Prerunner Double Cab กับรถปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆกับเจ้าของแค่เดียวกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กับราคารถครับอยู่ที่ ห้าแสน สี่หมื่นครับ เก้าพัน บาท ทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้ครับ ลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นแถมฟรีครับบริการเดบิสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองนะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพสภาพเนินสวยๆนะครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ